เนี่ยครับมันเป็นความเจ็บปวดนี่เห็นไหม TikTok แล้วก็มีคนเชื่อสิ
มีคนเชื่อ
มีคนเชื่อ
เพราะเสียงมันใช่เลย
เพื่อจะล่ออะไรนะน้อง
ล่อให้เข้าไปเว็บพนันออนไลน์อะค่ะคือหลอกล่อว่าเนี่ยให้ลงทะเบียนอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้รับเงินดิจิตอลแต่จริงคือล่อเข้าเว็บพนัน
ท่านผู้ชมช่วยผมคิดว่าผมจะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดีท่านผู้ชม นี่เห็นไหม มันมีกรณีที่เอาผมเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องหลอกลวงประชาชนนะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย ได้ทราบจากอินฟูก็คือดาแมดิก ได้ทราบว่ามี TikTok บัญชีหนึ่ง เป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอน สร้าง channel ปลอมด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็แอบอ้างเนี่ยทั้งโลโก้ช่อง3แล้วก็เอาคลิปของพี่ยุทธนะคะไปตัดต่อเพื่อจะหลอกลวงให้เหยื่อลงทะเบียนอ้างว่ารับเงินดิจิตอลแต่ว่าสรุปแล้วมันเป็นการล่อเข้าเว็บพนันออนไลน์
นี่ไง คือ เขาเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว เงินหมื่นดิจิตอลไม่มีแล้ว ตอนนี้คนละครึ่งพัดนี่ไงไหนดูบางช่วงซิมีไหม วันนี้มีข่าวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยอีกแล้ว หลังรอกันมาเนิ่นนานนะฮะ วันนี้ที่ 28 ตุลาคม 2568 ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยครับ
เป็นรัฐมนตรีคลัง
ก็ได้ออกมาแถลงการเรียบร้อยแล้วเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ หลังรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา และท่านสามารถลงทะเบียนได้ ถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2568 นี้ครับเท่านั้นนะฮะซึ่งวันนี้ก็ได้แถลงการปรับเงื่อนไขให้รัดกุมยิ่งขึ้นสำหรับการใช้จ่ายเงิน 10,000 บาท ท่านนายกเน้นย้ำนะฮะจะทยอยแจกให้พี่น้องชาวไทยครบ
คือ ใช้ AI
เอาแล้วฮะท่านผู้ชม
และเป็นการดูถูกคนดูเรามากเลยนะ
คือบอกว่าคุณอนุทินท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
วันนี้ที่
และดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นเนี่ย ทยอยเข้าอะไร รัฐบาลเขาเปลี่ยนไปแล้ว
เนี่ยครับ
มันเป็นความเจ็บปวดนี่เห็นไหม
ก็ได้ออกมาแถลงการเรียบร้อยแล้วเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000
TikTok แล้วก็มีคนเชื่อสิ
มีคนเชื่อ
บาทเมื่อช่วง
มีคนเชื่อ
เพราะเสียงมันใช่เลย
เพื่อจะล่ออะไรนะน้อง
ล่อให้เข้าไปเว็บพนันออนไลน์อะค่ะคือหลอกล่อว่าเนี่ยให้ลงทะเบียนอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้รับเงินดิจิตอลแต่จริงคือล่อเข้าเว็บพนัน
ท่านผู้ชมช่วยผมคิดว่าผมจะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดีท่านผู้ชม นี่เห็นไหม 7:37 น.เรื่องเล่าเช้านี้ทำยังไงดีเดี๋ยวกลับมา